สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss.I2 Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และวันนี้นะคะ Miss.I2 Channel ของเรานะคะ จะพาทุกๆท่านค่ะ ไปพบกับนิสัยแย่ๆตามวันเกิดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วมีนิสัยแย่ๆอะไรบ้างนะคะ จะได้ไปปรับปรุงตัวนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยห้ามโกรธกันนะคะ ถ้าหากว่า Miss.I2 Channel ของเราเนี่ยจะมาบอกว่านิสัยแย่ๆของคุณคืออะไร เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคนเกิดวันที่1ค่ะ คนที่เกิดในวันที่1เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองสูงมากนะคะ บางครั้งเนี่ยก็มีความดื้อรั้นค่ะ หัวรั้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยชอบที่จะขัดคำสั่งคนอื่นค่ะ คือดื้อได้อีก ใครสั่งอะไรมาเนี่ยคนวันที่1ไม่ค่อยจะทำหรอกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างฟอร์มจัดค่ะ ขอโทษแล้วก็งอใครไม่ค่อยเป็นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนผิดก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแก้ไขซะนะคะสำหรับการไม่ขอโทษ เพราะว่าคำว่าขอโทษเนี่ยสามารถจะทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยรู้สึกผิดจริงๆนะคะ เขาจะได้ให้อภัยเราได้นะคะสำหรับคนเกิดวันที่2ค่ะ คนที่เกิดในวันที่2เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจยากมากเลยนะคะ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยค่อนข้างแปรปรวนตลอดเวลาเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โมโหร้ายค่ะ ใครทำอะไรขัดใจนิดขัดใจหน่อยนะคะ เป็นต้องหงุดหงิดขึ้นมาทันทีนะคะ เป็นคนที่ใจร้อน มีความวู่วามนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเวลาทำอะไรนะคะ แล้วก็เลยมักจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดอยู่บ่อยๆนะคะ จากการที่ทำไปโดยไม่คิดนะคะ และที่สำคัญคนที่เกิดในวันที่2เนี่ยเป็นคนที่ขี้หึงมากถึงมากที่สุดทีเดียวค่ะสำหรับคนที่เกิดวันที่3ค่ะคนวันที่3เนี่ยเป็นคนที่พูดจาค่อนข้างตรงนะคะ บางทีเนี่ยก็ตรงจนทำให้คนที่ได้ฟังเนี่ยรู้สึกเจ็บขึ้นมาทันทีเลยนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนกับอะไรไม่ได้นานค่ะ ไม่ทนกับความซ้ำซากจำเจนะคะ และที่สำคัญเวลาพูดเนี่ยเขาไม่ค่อยถนอมน้ำใจใครค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าคำพูดของเขาเนี่ยถ้าพูดออกไปตรงๆเนี่ยคนคนนั้นก็จะได้รู้แบบตรงๆเลย เพราะว่าเขาอ้อมค้อมไม่เป็นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พูดแบบไม่ไว้หน้าใครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเบาได้ในเรื่องของคำพูดเนี่ยก็เบาลงหน่อยนะคะ จะได้ดูเป็นคนที่มีสัมมาคารวะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลมากกว่านี้ค่ะสำหรับคนที่เกิดวันที่4ค่ะ คนที่เกิดในวันที่4เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเรียกร้องความสนใจนะคะ ชอบเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ คือชอบให้ใครๆเนี่ยมาสนใจคุณนะคะ เป็นคนที่มีความขี้ประชดประชันอยู่บ้างนะ ขี้หึงหวงด้วย แล้วก็ไม่อยากให้คนใกล้ตัวของตัวเองเนี่ยไปสนิทกับใครทั้งนั้นค่ะ แม้ว่าเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนที่เป็นเพศเดียวกันก็ตามนะ เป็นคนที่ขี้หวงนะคะ ขี้หวง ขี้ระแวงนะคะ ไม่อยากที่จะให้คนอื่นเนี่ยมามีความสำคัญมากกว่าตัวเองค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 5 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 5 เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่มีความเจ้ากี้เจ้าการอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบที่จะเผด็จการคนอื่นค่ะ ทั้งคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนในครอบครัวหรือแม้แต่กระทั่งคนรักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบออกคำสั่งค่ะ คือถ้าหากว่าคุณวันที่ 5 เนี่ยคิดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ถูกต้องนะคะ และเหมาะสมแล้วที่จะทำเนี่ยคุณก็จะไปบอกให้คนนั้นคนนี้ทำในแบบที่คุณคิดค่ะคุณก็เลยเป็นคนที่ชอบติดจะออกคำสั่งเล็กๆกับคนอื่นหรือว่าคนรอบข้างคุณด้วยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 6 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาคิดให้ปวดหัวเสมอค่ะ บางทีเรื่องนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของคุณเองก็ตามนะคะ คุณก็ยังเก็บเอามาคิดนะคะ บางครั้งก็เลยทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายค่ะ จำแต่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็คิดว่าคนรอบข้างเนี่ยไม่น่าไว้วางใจค่ะแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะคะ ที่คุณจะมองโลกในแง่ร้ายเนี่ย เพราะว่าประสบการณ์รอบตัวคุณเนี่ยสั่งสอนคุณมาแบบนี้ค่ะ คุณน่ะโดนกระทำมาเยอะนะคะ ก็เลยเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากค่ะ แล้วก็ระวังตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 7 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 7 เนี่ยเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ค่ะ เวลาที่ไปลุ่มหลงกับอะไรหรือสิ่งใดนะคะ ก็จะไปแบบง่ายๆเลยนะ แล้วลุ่มหลงอยู่แบบนั้นเป็นเวลานานด้วยนะคะ บางทีเนี่ยก็อาจจะเกิดความเสียหายขึ้นได้ค่ะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยมีความขี้ลังเลนะคะ แล้วก็เปลี่ยนใจบ่อยค่ะ บางทีนะชอบสิ่งนี้อยู่ แต่ว่ามีคนมาทักนะคะ ว่าเฮ้ยอันนั้นดีกว่า อันนี้ดีกว่านะคะ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนใจไปชอบสิ่งอื่นแทนนะคะ ซึ่งทำให้การตัดสินใจของคุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครนะคะ ตามความคิดของคนที่เกิดในวันนี้ทันค่ะ เพราะว่าก็จะคิดกลับไปกลับมานะคะอารมณ์ก็เลยไม่ค่อยจะมั่นคงสักเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 8 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างชอบความสมบูรณ์แบบค่ะ ทำให้หลายคนนะคะ รู้สึกว่าความสมบูรณ์แบบของเขาเนี่ยมันน่าอึดอัดนะคะ แล้วก็มีความทะเยอทะยานมากค่ะ จนในบางครั้งนะคะ คุณเกือบจะไม่แคร์ความรู้สึกของใครเลยรอบข้างนะคะ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันดี คุณก็จะทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยชอบอะไรที่มันสมบูรณ์คุณไม่ชอบที่จะให้ใครนะคะ มาตำหนิติเตียนคุณนะคะ คุณอยากได้รับคำชมอยู่ตลอดเวลาค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันที่ 9 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 9 เนี่ยเป็นคนที่ขี้วิตกกังวลนะคะ ในบางครั้งเนี่ยก็ตีตนไปก่อนใครค่ะ คือคิดไปก่อนนะคะ คิดไปแล้วทั้งที่เรื่องเนี่ยยังมาไม่ถึงเลยนะ แล้วก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างมีความขี้หึงค่ะ โดยเฉพาะกับคนรักนะคะ ขี้หึงแบบน่ากลัวสุดๆไปเลยค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยมีความโลภนิดๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง ค่อนข้างบ้างานค่ะ ให้ความสำคัญให้ความสนใจกับงานมากเป็นพิเศษนะคะ จนบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะพักผ่อนนะคะ คือพักผ่อนน้อยค่ะ เพราะว่าคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างทุ่มเทค่ะ ทุ่มเทในเรื่องของงานนะคะ ทุ่มเทในเรื่องของการเก็บเงิน การวางแผนอนาคตนะคะ ต่างๆมากมายค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 10 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 10 เนี่ยเป็นคนที่เจ้าอารมณ์นะคะ มีความขี้หงุดหงิดค่ะ อะไรไม่ถูกใจเนี่ยก็วินเหวี่ยงนะคะ หัวแข็งในบางครั้งเนี่ยก็มีความบ้าอำนาจเล็กๆด้วยค่ะ ลึกๆเนี่ยคนที่เกิดในวันนี้นะคะ เขาไม่ค่อยเป็นคนที่เปิดตัวเองสักเท่าไหร่ค่ะ ชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวบนโลกนะคะ แล้วก็ชอบที่จะปลีกวิเวกค่ะ เขาไม่ค่อยชอบคบค้าสมาคมหรือว่าอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 11 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 11 เนี่ยเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกนิดนึงนะคะ เป็นคนเรื่องเยอะค่ะ เพ้อฝันนะคะ บางครั้งเนี่ยก็ฟุ้งซ่านมากเกินไปค่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขายังไม่ค่อยทันเล่ห์เหลี่ยมนะคะ จากผู้ที่หวังดีแต่ว่าประสงค์ร้ายค่ะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอะค่ะ ก็เลยคิดว่าในโลกนี้เนี่ยไม่ค่อยมีเรื่องราวร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยได้ทันระวังตัวตัวเองนะคะ จากคนรอบข้างนั่นเองค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 12 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 12 เนี่ยเป็นคนที่ปิดตัวเองนะคะ ไม่ยอมรับใครง่ายๆค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นคนแรงอยู่พอสมควรนะคะ ใครดีมาก็ดีกลับค่ะ แต่ถ้าใครร้ายมาก็ร้ายกลับนะคะ เวลาที่คนวันนี้เขาไม่พอใจนะ เขาจะชักสีหน้าค่ะ บางครั้งเนี่ยก็เป็นคนที่ตรงเกินไปด้วยนะคะ เพราะว่าทำอะไรแบบแรงๆค่ะ คือถ้าไม่ชอบใครเนี่ยก็แสดงออกเลยนะคะ ว่าไม่ชอบ ไม่ค่อยเก็บอารมณ์สักเท่าไหร่ค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 13 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ขี้น้อยใจเก่งมากเลยนะคะ แถมยังขี้งอนได้อีกด้วยค่ะ ถ้ามีใครพูดจาไม่ดีนะคะ หรือว่าไม่เข้าหูเขาเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่พอใจค่ะ แล้วก็จะงอนตุ๊บป่องขึ้นมาทันทีนะคะ เป็นคนที่โกรธง่าย แล้วก็เป็นคนที่หายยากจริงๆค่ะ สำหรับคนเกิดวันนี้ค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 14 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 14 เนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากเหมือนกันนะคะ เหมือนว่าเขาจะมีความคิดเหมือนกับว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลางของโลกค่ะ บางครั้งก็เป็นคนขี้เบื่อนะคะ รักง่ายหน่ายเร็วนะคะ และบางทีเนี่ยก็ยังมีความหลงตัวเองอยู่เล็กๆนะคะ เป็นคนที่หลงตัวเองอยู่เหมือนกันนะ สำหรับคนเกิดวันนี้นะคะ สำหรับคนเกิดวันที่ 15 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหตุผลสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะใช้อารมณ์เป็นหลักค่ะ ค่อนข้างถือตัวเหมือนกันนะคะ ในบางครั้งก็เลยทำให้คนรอบข้างเนี่ยมองว่าคนที่เกิดในวันที่ 15 เนี่ยค่อนข้างหยิ่งค่ะ ชอบทำตัวเหมือนว่าตัวเองถูกเสมอนะคะ ทั้งที่ความจริงแล้วคนที่เกิดในวันนี้อาจจะทำผิดพลาดบ้างก็ได้นะคะ สำหรับคนเกิดวันนี้ สำหรับคนเกิดวันที่ 16 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 16 เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจกับในเรื่องของความรักนะคะ ขาดความรักไม่ได้ค่ะ เธอพร้อมที่จะทำอะไรที่ไม่ดีได้ทุกอย่างนะ เพื่อความรักค่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างบูชาความรักมากพอสมควรทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำให้ใครเดือดร้อนก็ตามค่ะ แต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของคนรักเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 17 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 17 เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเล่ห์เหลี่ยมสูงมากนะคะ ชอบนึกถึงผลประโยชน์ในใจเสมอค่ะ บางครั้งก็เป็นคนที่ติดจะเย็นชาเล็กๆนะคะ อารมณ์แปรปรวนง่ายค่ะ บางทีก็ไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะคะ เดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยววีนเดี๋ยวเหวี่ยงนะคะแต่เขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะแล้วก็เป็นคนที่คิดลึกด้วยค่ะสำหรับคนที่เกิดในวันที่ 18 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่หน่อยง่ายนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรมากระทบจิตใจสักนิดหน่อยเนี่ยก็จิตตกได้ทั้งวันแล้วค่ะ จนคนรอบข้างเนี่ยบางทีก็รำคาญมากกว่าสงสารนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ เป็นคนที่ใช้เงินมือเติบมากเลยนะ เป็นคนที่ฟุ่มเฟือยค่ะชอบที่จะซื้อนู่นซื้อนี่จุกจิกจุกจิกนะคะ ใช้เงินให้มันหมดไปค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 19 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 19 เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยหนักแน่นนะคะทำอะไรตามกระแสจนไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยชอบเสียสละเพื่อใครนะคะ แอบมีความขี้เหนียวอยู่เล็กๆค่ะทำให้คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เกิดในวันที่ 19 เนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะผ่านการคิดของเขามาหมดแล้วนะก่อนที่เขาจะทำค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 20 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยออกแนวซาดิสโมโหร้ายนะคะ เป็นคนที่วีนเหวี่ยงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำลายข้าวของด้วยอ่ะคือหมายถึงเวลาที่ตอนเขาโกรธเนี่ยเขาอาจจะคุมตัวเองได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะแบบพอโมโหปุ๊บหยิบอะไรได้ก็เขวี้ยงปานะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะว่าเขาเป็นคนที่ควบคุมสติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 21 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 21 เนี่ยเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ค่ะ เขาก็เลยพยายามที่จะเช็คเรตติ้งของตัวเองอยู่ตลอดนะคะ ชอบหลงตัวเอง ชอบพูดจาเหน็บแนมให้คนอื่นช้ำใจได้ด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันนี้ค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 22 ค่ะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ใกล้ใครเนี่ยก็อ่อนไหวค่ะ แถมยังเป็นคนที่รักง่ายชอบคนง่ายด้วยนะคะ แถมยังไปง่ายๆด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเจอคนใหม่ที่รู้สึกดีมากกว่านะคะ เธอก็พร้อมจะไปทันทีนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่แพ้คนที่ใจดีค่ะแพ้คนห่วงใยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แอบขี้เบื่อเล็กๆด้วยค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 23 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 23 เนี่ยเป็นคนที่ใจแข็งนะคะไม่สงสารใครง่ายๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายไปนิดนึงนะคะเป็นคนที่ชอบตัดสินคนจากภายนอกค่ะเลยไม่ค่อยให้โอกาสใครนะคะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาทำไม่ถูกใจตัวเองนะคะหรือว่ารู้สึกอคติกับเขาเนี่ยได้ง่ายค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 24 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 24 เนี่ยเป็นคนที่บางทีก็มีความหนักไม่เอาเบาไม่สู้ในเรื่องของงานนะคะอะไรก็ตามค่ะที่ไม่อยากทำเนี่ยคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยจะว่ายากแล้วก็ผลักออกไปให้คนอื่นทำนะคะแบบว่าทำไม่ได้ก็เลยไม่ทำดีกว่าค่ะและก็เป็นคนที่ขี้เบื่อค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะไม่ทำอะไรที่ต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนั้นไปนานๆนะคะแบบซ้ำซากจำเจค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างชอบความแปลกใหม่ค่ะ สำหรับคนเกิดวันที่ 25 ค่ะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยเป็นคนที่ชอบหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาค่ะมักจะหนีนะคะไม่ค่อยสู้ค่ะแถมยังเป็นคนที่ตัดพ้อขี้น้อยใจมากเลยนะคะเวลาที่ใครมาพูดไม่เข้าหูเนี่ยก็เอาไปคิดค่ะจิตตกฟุ้งฟ่ายคิดเยอะนะคะเป็นคนที่คิดมากแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของคำพูดของคนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเพื่อนเกิดวันนี้นะคะควรระวังในเรื่องของคำพูดค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 26 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 26 เนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองมากนะคะบางครั้งเนี่ยก็เข้าข่ายถึงขั้นก้าวร้าวเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเกินไปค่ะคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยไม่ค่อยฟังใครนะคะและบางทีเนี่ยก็ไม่ค่อยคิดถึงในเรื่องของกาลเทศะสักเท่าไหร่ด้วยค่ะถ้าหากว่าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันถูกต่อให้มีคนมาแย้งอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นใครที่มีความอาวุโสมากกว่าเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่ด้วยนะคะเพราะว่าเขาเชื่อในความคิดของตัวเองเป็นหลักค่ะและที่สำคัญเวลาทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยเกรงใจใครด้วยนะคะเขาจะชอบทำตามใจต้องการมากที่สุดค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 27 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 27 เนี่ยไม่ค่อยมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่สักเท่าไหร่นะคะชอบปล่อยงานเอาไว้ค่ะผัดวันประกันพรุ่งนะคะต้องรอให้แบบเหมือนกับไฟลนก้นก่อนนะคะถึงจะทำนะบางครั้งเนี่ยก็โยนงานนั้นนะคะให้คนอื่นทำนะเป็นคนที่ชอบเก็บงานไว้เป็นแบบดินพอกหางหมูอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนซะนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนที่ขี้เกียจได้ค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 28 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 28 เนี่ยเป็นคนที่เรื่อยเปื่อยมากเลยนะคะบางทีก็ชิลๆกับชีวิตค่ะจนไม่ค่อยมีหลักประกันมั่นคงอะไรในชีวิตเลยค่ะวันนี้อารมณ์แบบไหนก็จะทำแบบนั้นนะคะเป็นคนที่ติดสบายค่ะก็เลยทำให้ในบางครั้งเนี่ยมีความขี้เกียจค่อนข้างสูงค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 29 ค่ะ คนที่เกิดในวันที่ 29 เนี่ยเป็นคนที่ชอบประชดประชันนะคะ ชอบแบบฟึดฟัดฟึดฟัดค่ะ เวลาที่เขาไม่พอใจอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แสดงท่าทางได้แบบเวลาโกรธเนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะ ปึ้งปังปึ้งปังเดี๋ยวแบบคนรอบข้างจะรู้ทันทีถ้าเกิดเขาเกิดอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าไม่พอใจนะคะ และที่สำคัญคนที่เกิดในวันนี้เนี่ยยังเป็นคนที่อารมณ์ติสแบบสุดๆเลยค่ะ ยากที่คนอื่นจะเข้าถึงเขาแล้วก็เข้าใจเขาได้อย่างแท้จริงค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 30 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 30 เนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแบบสูงปรี๊ดถึงขีดสุดถึงขั้นสุดทีเดียวนะคะ บางครั้งเนี่ยมันก็ล้นค่ะ ล้นจนทำให้เขาเนี่ยหลงตัวเองนะคะ คิดว่าตัวเองทำถูกทุกเรื่องนะคะ จนไม่สนใจความคิดหรือว่าไม่สนใจในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยเขาแย้งนะคะ ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยดูอีโก้สูงมากๆค่ะสำหรับคนเกิดวันที่ 31 ค่ะคนที่เกิดในวันที่ 31 เนี่ยลึกๆแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างขาดความมั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาที่ทำอะไรเนี่ยก็จะชอบคิดว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้หรือว่าทำได้ไม่ดีพอค่ะ ก็เลยไม่เริ่มสักทีนะคะ ก็เลยทำให้เขาพลาดโอกาสดีๆในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตไปค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนที่เกิดในวันนี้เนี่ยมีความที่ใช้เงินเก่งอยู่เหมือนกันค่ะ ติดหรูนะคะ ชอบใช้ของแบรนด์ค่ะ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยหมดเงินหรือสูญเสียเงินไปกับเรื่องพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับนิสัยด้านแย่ๆตามวันที่เกิด ตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปบ้างนะคะ และไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้คงต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ